การทำสวนผักแสนสวย ขั้นตอนแรกนำหัวแร้งมาเจาะถังน้ำพลาสติกเหลือใช้ โดยตัดเป็นวงกลมเจาะให้รอบเลยนะคะ ขั้นตอนนี้อาจต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าหัวแร้งค่อนข้างจะร้อนนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะวงกลมเช่นนี้นะคะ เจาะรูสามรูเพื่อที่จะนำลวดแขวนกระถางมามัดแขวน ใช้หัวแร้งตัดขวดพลาสติกโดยแยกสองส่วนให้เท่ากัน ทดลองวางลงบนวงกลมของถัง ใช้ขวดที่ตัดแล้วประมาณสี่ขวดนะคะ ใช้ลวดแขวนกระถางมามัดให้ครบทั้งสามทิศทางเลยนะคะ นำขวดพลาสติกที่ทำการตัดเรียบร้อยแล้วจำนวนสี่ขวด เติมดินให้เต็มวางลงบนวงกลมของถัง ทำการปลูกหรือปักชำผักลงไปในขวด เราสามารถวางจัดสวนตามสวนที่เราต้องการ รดน้ำเช้าเย็น หลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็เก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ เราสามารถวางโชว์ตามสวนที่เราต้องการโดยการแขวนไว้หน้าบ้านหรือส่วนไหนที่เราต้องการจะโชว์ แล้วก็สามารถเก็บผักนี้ไว้บริโภคในครัวเรือน สร้างสวนผักแสนสวยได้อย่างงดงามค่ะ เป็นการสร้างสวนผักแสนสวยที่ยั่งยืนให้กับตนเองครอบครัวชุมชนสังคมสืบไป สร้างความยั่งยืนให้กับประเทศชาติได้อย่างดีงามค่ะ